บางคนเนี่ยขึ้นมาจาก
อ๋อ
ทางใต้
อ่าใช่
มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็หางานไม่ได้เลยแต่แต่ร้านเนี่ยรับไปแล้วมุสลิมเราเนี่ยจะถามอาจารย์ว่ามุสลิมที่เขาค้าขายร้านสะดวกซื้อแล้วในร้านเนี่ยมันดันมีเบียร์ขายอยู่
อืม
มีเหล้าขายอยู่
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มีหมดอะหมูหมากาไก่ก็มีหมดทุกอย่างในร้านนั้นอะต้องถามอาจารย์นี่ก็คือพูดรวมๆนะครับพี่น้องอยากถามอาจารย์ว่ามุสลิมเนี่ยทำงานในที่นั้นได้ไหม
อ๋อ โอ้ อ่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้ทำงานขายสิ่งที่ฮารอม
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่หรืออาหารที่อิสลามไม่อนุญาตให้รับประทานหรือการทำงานในร้านอาหารประกอบอาหารทำอาหารที่อ่าอิสลามห้ามก็ถือว่าไม่อนุญาต
อืม อ่าต้องถามอาจารย์ว่ากรณีแบบเนี้ยอ่ามีทางออกกับคนคนนั้นไหมบางทีมุสลิมเราเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยขึ้นมาจาก
อ๋อ
ทางใต้
อ่าใช่
มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็หางานไม่ได้เลยแต่แต่ร้านเนี่ยรับไปแล้วแต่ในร้านเนี่ยดันมีของฮารอมขายอยู่ไม่รู้จะทำไงใจนึงก็รู้แหละว่ามันบาปแต่ก็ยังหาที่ใหม่ไม่ได้
อืม นั้น อ๋อ
ในกรณีแบบเนี้ยแล้วทางออกของเขาคืออะไร
ตัวเลือกน้อย
อ่า
อันดับแรกหางานใหม่เรียงลำดับกันนะหางานใหม่ในระหว่างนะสองถ้าออกแล้วไม่เดือดร้อนเรื่องกินเรื่องใช้ไม่เดือดร้อนเรื่องสตังค์ออกเลยแต่ถ้าตัวเองยังเดือดร้อนใหญ่ถ้าออกไปเนี่ยโอ้จะไม่มีตังค์กินข้าวอันนี้ก็มีทางออกหนึ่งถ้าในร้านมีพนักงานคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมอยู่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสินค้าที่ฮารอมเนี่ยให้เขาขาย
นะครับอาจารย์นี้เลย
ให้เขาจัดการเองก็
ก็คือเราเลี่ยง
เราเลี่ยงพยายามเลี่ยงพยายามอิสติกฟาร์ให้เยอะๆ
อืมขออภัยโทษเยอะ